เปิดตัวแล้วชิปเซ็ตตัวท็อปรุ่นใหม่ Kirin เก้าแปดห้า ห้าจี ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ที่ประหยัดไฟกว่า Snapdragon แปดหกห้า เปิดตัวแล้วชิปเซ็ตตัวท็อปรุ่นใหม่ Kirin เก้าแปดห้า ห้าจี ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ที่ประหยัดไฟกว่า Snapdragon แปดหกห้า ไม่กี่วันที่ผ่านมาทาง Honor ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูลเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง Honor สามสิบ Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในงานนี้ก็ยังมีการเปิดตัวชิปเซ็ตประมวลผลตัวท็อปรุ่นใหม่ อย่าง Kirin เก้าแปดห้า อีกด้วยครับ โดยชิป Kirin เก้าแปดห้า นี้เป็นชิปเซ็ตที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร จาก ที เอส เอ็ม ซี ที่มีการฝังโมเด็ม ห้าจี มาให้ในตัวครับ จึงไม่ต้องใช้ชิปโมเด็มแยก โดยรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย สองจี สามจี สี่จี และ ห้าจี ทั้งแบบ เอ็น เอส เอ และ เอส เอ ครับ ที่สามารถทำความเร็วในการ downlink ได้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะบิต per sec และทำความเร็วในการ uplink สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะบิต per sec ซึ่งถือว่าทำความเร็วได้มากกว่าชิปคู่แข่งอย่าง Snapdragon แปดหกห้า รวมกับชิปโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ในส่วนการ uplink ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ uplink ได้เร็วกว่าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ และในส่วนของ Energy Efficiency หรือการอัตราการบริโภคพลังงานนั้น ชิป Kirin เก้าแปดห้า ตอนที่ใช้ ห้าจี จะประหยัดพลังงานมากกว่าชิป Snapdragon แปดหกห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าเลยครับ โดยกินพลังงานในช่วงโหลดหนักสุดที่ ห้าร้อยสี่ มิลลิแอมป์ และกินพลังงานในช่วงโหลดน้อยสุดที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แอมป์ hour ในส่วนของ ซี พี ยู เป็นแบบ Octa-core Processor ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมแบบ หนึ่ง คอใหญ่ บวกกับ สาม คอปกติ บวกกับ สี่ คอเล็ก พร้อมหน่วยประมวลผลกราฟิก Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด แบบ Octa-core Processor พร้อมหน่วยประมวลผล เอ ไอ หรือ เอ็น พี ยู แบบ Dual Core อีกด้วยครับ เบื้องต้นชิป Kirin เก้าแปดห้า จะนำไปใช้กับสมาร์ทโฟนตระกูล Honor สามสิบ Series ก่อนครับ คาดว่าสมาร์ทโฟน Honor และ Huawei รุ่นต่อๆไป ก็อาจได้ใช้ชิปตัวนี้ด้วยเช่นกันครับ แต่จะเป็นรุ่นไหนนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับ